ต่อที่สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับล่าสุดเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าเตรียมที่จะมีการจัดจ้างโค้ชสวิตเซอร์แลนด์
อืม
มาติวนักกีฬาเสือภูเขา
อือฮึ
เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพในระดับนานาชาติ
นี่
ผมใช้คำว่าเตรียมนะฮะ แต่เดี๋ยวต้องมีคนที่ต้องเตรียมกว่า
<laughs> เออ
ซึ่งเรื่องนี้พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เปิดเผยนะครับว่าสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเองณตอนนี้บรรลุข้อตกลงในการจัดจ้างมิคาเอลบูเก้ ผู้ฝึกสอนจักรยานชาวสวิตเซอร์แลนด์มาเสริมทัพในตำแหน่งผู้ฝึกสอนระดับสูงของทีมชาติไทยในประเภทเสือภูเขา
ครับ
เขาบอกว่ามิสเตอร์มิคาเอลเนี่ยจะวางรากฐานพัฒนานักกีฬาเสือภูเขาไทยในทุกระดับชั้น
อืม
มุ่งเป้าในการสร้างความสำเร็จในระดับนานาชาติอย่างยั่งยืนและต่อยอดในระดับโลกในอนาคต
ครับ
ท่านว่าอย่างนั้น
อืม
ซึ่งท่านก็เพิ่มเติมครับปัจจุบันเองเนี่ยสมาคมมีผู้ฝึกสอนระดับ High Performance Coach
อืม
ทั้งไทยและต่างชาติ แล้วก็รวมไปถึงในประเภทถนนประเภทลู่ประเภทบี
อืม
เอ็ม เอ็กซ์
อืม
คือแยกประเภทกันชัดเจน
อืม
นะครับอย่างประเภทถนนเนี่ยมีมิสเตอร์ลีเซียวเลอร์
อืม
และโค้ชวิสุทธิ์กสิยพัฒน์ ประเภทลู่มีมิสเตอร์ลีไห่หยวนกับร้อยตำรวจเอกอดิศักดิ์วรรณศรี บี เอ็ม เอ็กซ์ มีมิสเตอร์ฮาวิเครปแล้วก็อัครชัยมาโย
อืม
ส่วนการเสริมมิสเตอร์มิคาเอลบูเก้เข้ามาเนี่ยจะเป็นการเติมในส่วนของเสือภูเขาไทย
อืม
ซึ่งตอนนี้นี่อย่างที่เห็นอยู่ฮะ
ฮะ
ปั่นเนี่ยเราต้อง sprint ขึ้นเนินก็ต้องแรง
เดี๋ยวต้องมาเสริมเทคนิคกันหน่อย
ถูกครับ
ซึ่งงานนี้นะครับมิสเตอร์บูเก้เนี่ย นอกจากจะเป็นผู้ฝึกสอนประเภทเสือภูเขาแล้วนะฮะเขายังมีประสบการณ์นะครับ เป็นการในการเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในประเภทลู่นะประเภทลู่ด้วยนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม เคยเป็นหนึ่งในสตาฟของ โค้ชทีมถนนระดับอาชีพเลย ระดับ World Team เลย เอ จี ทัวร่า มาดิเอเล่นะฮะ แล้วก็เป็นผู้ฝึกสอนที่มี license ระดับ สาม เลย
อืม
ซึ่งนี่สูงสุดและ
คือสามเนี่ยสูงสุดแล้วนะ
ใน สูงสุดแล้ว
อ่า
ในหลักสูตรกีฬาจักรยานของฝรั่งเศสนะฮะเป้าหมายแรกครับในการรับงานคือการเร่งทำคะแนนสะสมสำหรับนักปั่นเสือภูเขาทีมชาติไทยของเราเนี่ย
อือฮึ อืม
ให้ผ่านคัดเลือกโอลิมปิกให้ได้
อืม
ซึ่งเอาคนฝรั่งเศสมาติว
อืม
โอลิมปิกแข่งที่ฝรั่งเศส
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ยังมีเวลา
ภูมิประเทศเนี่ยมิสเตอร์มิเคลบูเก้ต้องเชี่ยวแล้ว
นี่ หลับตารู้เลยโค้งนี้โค้งนั้น
ครับผม ครับผม
เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ยอดเขาไหน
อ่าเดี๋ยวจะวอร์มเอาให้มันดีเวลาไปแข่งจะได้ผ่านได้
ครับผม นะครับ
อ่า
คือตอนนี้มีเวลาเก็บคะแนนนะ
ฮะ
ถึงเดือนหกปีหน้า
แต่สำคัญตรงนี้จากนี้ไปต้องยังไงฮะคุณนัท
โอ้โหสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
อ่ะ
ตอนนี้ก็มีการนำประวัติของมิสเตอร์มิคาเอลบูเก้
อืม
ไปเสนอยังฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศกกทแล้ว
อืม
ให้มีการพิจารณาช่วยจัดจ้างหน่อย
อืม
หากผลการพิจารณาได้รับการอนุมัติในเร็ววัน
อืม
หรือภายในเดือนธันวาคมนี้
อืม
สมาคมเนี่ยจะให้มิสเตอร์มิคาเอลบูเก้เดินทางมาเลย
อืม
เพื่อเตรียมสำหรับรายการนานาชาติ Thailand Mountain Bike Cup สองพันยี่สิบสี่ คือถ้าภายในธันวานะ มาถึงเนี่ยจะเตรียมแล้วแข่ง สิบหก สิบเจ็ด มกรา
อืม
ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีกันไปเลย
อืมอันนี้นี่ต้องรอทางกกทอนุมัติด้วยแต่ตอนเนี้ย
นะฮะ คือที่อ่านมาทั้งหมดในตอนนี้ยังไม่ได้จ้าง
<laughs> ใช่ก็ต้องเล็งสเปคล็อกสเปคแล้ว
อ่ะ
บูเก้ได้แหละ
โอ้คนนี้คือสุดยอดแล้ว
เออ
เคยเป็นสตาฟโค้ชทีมประเภทถนนระดับอาชีพ
อืม
World Team อย่าง เอ จี ทู อาร์ มันเดียเล่
อืม
จบระดับ สาม
อืม
คือถ้าเรียนระดับ สาม เนี่ยก็ต้องเรียนเกี่ยวกับเสือภูเขาด้วยแหละมั้ง
น่าต้องเรียนสินะแล้วก็ล็อกสเปคเรียบร้อย
อืม อืม
งานนี้เดี๋ยวรอกกทพิจารณา
ครับ
คิดว่าไม่น่ามีปัญหา
โอ้โห
ระดับพลเอกเดชาท่านการันตี
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญกกทเองก็คงไฟเขียวแหละนะครับ
น่าน่าจะ
เพราะนี่คือหนึ่งในสมาคมระดับ S Class
อ่าแน่นอนแน่นอนครับผม
ครับผม นะครับ ก็ท่านเองก็คาดหวังนะฮะ อยากเก็บคะแนนสะสมคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ให้ได้ที่นั่งมากขึ้นนั่นแหละ
ครับผม
นะครับ
อ่ะลองดูนะฮะ